ถึงแม้ว่าในอดีตจะเคยทะเลาะมีปัญหากันกับลูกชายและลูกสะใภ้แต่หัวอกคนเป็นแม่อย่างแม่นกค่ะล่าสุดก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตาว่าเป็นห่วงบิ๊กลูกชายและแพรวๆค่ะหลังออกมาซัดเดือดแฉกันเรื่องปมนอกใจค่ะเรียกว่ากลายเป็นเรื่องราวสาดสีแฉใส่กันไปมาค่ะผู้ชมระหว่างสามีภรรยาอย่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองค่ะโดยเริ่มจากที่บิ๊กสามีออกมาแฉว่าถูกภรรยานอกใจเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของการเป็นผัวของการเป็นพ่อของลูกและความเป็นผัวของหัวหน้าวงค่ะส่วนมือที่สามค่ะที่ทำร้ายครอบครัวยังมีหน้ากินบนเรือนที่รถบนหลังคาไม่มียางอายสุดๆซึ่งต่อมาค่ะแพรวๆได้ออกมาซัดกลับสามีว่าตัวเองไม่ใช่คนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้ชั่วพอที่จะทำร้ายครอบครัวและเหยียบย่ำคนในครอบครัวหรือพูดให้ตัวเองดูสูงขึ้นและเหยียบอีกคนให้ต่ำลงนี่หรอคำว่าลูกผู้ชายแต่จงจำไว้นะว่าผู้หญิงมันจดจำทุกเหตุการณ์มันอาจจะไม่เคยพูดแต่มันสะสมทุกอย่างอย่าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างเสมอไปเพราะฉันก็เป็นคนมีความรู้สึกและเจ็บเป็นและซึ่งตอนนี้ค่ะผู้ชมก็ดูเหมือนว่าจะมีคนชี้เป้าว่ามือที่สามเป็นมือมิกในวงดนตรีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะและหลายคนค่ะก็ต่างมาให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างมากมายนะคะรวมถึงคุณแม่นกค่ะแม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ถึงแม้ว่าอดีตเนี่ยจะเคยมีปัญหากับลูกชายและลูกสะใภ้ค่ะแต่พอเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคะคนเป็นแม่ค่ะก็อดห่วงทั้งน้ำตาไม่ไหวค่ะเอาเป็นว่าเราไปฟังความรู้สึกของคุณแม่กันเลยสักนิดดีกว่าค่ะ
แข็งไว้เด้อ อีหยังกะ
โอ้ถึงถึงอีหยังก็สร้างพี่ก็ได้ยินข่าวสิพี่ก็บ่ได้รู้สึกดีเด้
อืม
ไม่ได้รู้สึกดีเลย
ค่อยเข้าใจเจ้า ค่อยเข้าใจเจ้า
บอกพี่บิ๊กจะโทรกลับอืม
อืม
ขอทำใจนิดนึง แม่บิ๊กขอทำใจเดี๋ยวบิ๊กโทรกลับลูก
อืม
ก็
โทรหาลูกแล้วติ
พูดแล้วแม่บิ๊กขอทำ
เออ
โทรกลับนะ
อืม
พี่ก็
เราก็เฮ็ดได้แค่
ถึง
นี้แหละยายเอ้ย
พี่พี่ก็คือแม่เป็นมาพี่อีหยังพี่สิสวนปันไหนอ่ะ เขาก็คือลูกอ่ะ
เอมี่ก็นอนบ่หลับเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้
พี่บ่ได้รู้จัก
หลังจากที่เราคุยกันไปนั่นแหละยาย
โตมา บอกก็คือตอนเช้าที่พี่รู้นะพี่ไม่ได้ไปสนใจอีหยังเพราะพี่เปิดโทรศัพท์มา
อืม อืม
ใครส่งอะไรมาเยอะแยะวะหลังบ้านเยอะแยะมากเลย มันเป็นคอนเทนต์บอกวะ แล้วสำนักข่าวก็ออกมาบอก
เอมี่ก็เป็นคิดว่าเป็นคอนเทนต์ตอนแรกนะ จะบ่กล้าเว้าหยังให้เจ้าฟัง อืม คิดว่าเป็นคอนเทนต์
มัน อีหยังก็สร้างพี่แม้นทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงหาว่าพี่รู้สึกมันก็ไม่ได้รู้สึกดีพี่ก็ ผ่านการแต่งงานอหย่างมาหลายเทื่อมีลูกเนาะพี่ก็เห็นแล้วว่าเออจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนอย่าไปตัดสินอีหยังเด้อเขามันเป็นเรื่องคนสองคน อ่าก็มีคนโทรมาบอกอยู่ว่าไม่อยากให้บิ๊กพูดแบบนี้เลยทำไมไม่คุยกันหลังม่าน พี่เข้าใจในอารมณ์คนเด้แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้ว่าคนสองคนเขาเป็นอะไร
อืมอืม
ก็ พี่ก็ยังมีความหวังดีว่าอยากให้เขากลับมาคือเก่าแต่มันก็เรื่องของเขาดอกก็คือ ทุกอย่างมันสวยงามมากเออมันสวยงามมาก
ใช่อืม
พี่สิเคย เว้าอีหยังที่มันด้วยอารมณ์อีหยังก็สร้างพี่ก็ยังมีความหวังดีกับลูกอยู่ พี่บ่ได้นอกเหนือจากอีหยังใครผู้ใดที่มาคอมเมนต์แย่ๆระวังให้ดีนะค่อยบอกเลย
อย่าคอมเมนต์แย่ๆนะคะ
ค่อยบอกแล้วค่อยกลับได้
มีสตินะคะให้เกียรติด้วยนะคะ
จะกลับไทยเร็วๆนี้ให้เกียรติ
อืม
ให้เกียรติแพ้ก็บิ๊กน้ำด่าค่อยได้แต่ยังไม่ด่าพวกเขาเพราะว่าอะไรมันเรื่องคนสองคนแล้วก็อย่าไปบ้าอย่างแล้วก็มีคนโทรมาอยู่บอกว่าทำไมต้องไปทำไมไม่คุยกันสองคนบิ๊กกับแพรว
แม่น
ก็เลยบอกว่าเอ้าในอารมณ์อันนี้ไม่ได้ข่าวขางไปพี่ก็เป็นผู้หญิงแต่ว่าส่วนผู้ชายเขาคงมีอารมณ์ที่อยากคนเราอะดีกว่า อาจจะเกิดเข้าใจผิดอีหยังบ่ละไปการไปออกสื่อไปงานนู่นนี่การมันแกล้งยิ้มนู่นนี่นั่นพี่เจอมาหมดแล้วสู้พูดออกมามันก็ดีแล้วมันบอก
อืม
แต่เราอย่าไปตัดสินคำพูดที่บิ๊กพูดอยากให้มุเจ้าเป็นกลางเพราะว่าอย่าง คนสองคนน่ะมุเจ้าบ่เคยมีผัวมีเมียคนสองคนน่ะมันมัน เวลามันไฟกันน่ะทุกคนปกป้องตัวเองมันไม่ผิดผิดไปดูถ้าผิดก็ผิดทั้งคู่อันนี้คอยบ่ได้เพราะเฮาก็บ่ฮู้เรื่อง
อารมณ์ อารมณ์มันเป็นเพราะอารมณ์
จังได ทำไมต้องมาพูด นั่นมันก็ลูกกูนั่นก็ลูกไข่กูแม่ของหลานกู
แมน
เออใครอย่ามาเยอะกับกูนะกูบอกเลยนะ
อืม
กูไม่ได้เข้าข้างแพ้ไม่ได้เข้าข้างบิ๊กกูก็ยังสงสารสองคนอยู่กูนี่บ้านการแต่งงานมาหลายรอบแล้ว พี่รู้สึกว่าดีแม่นมาเอ้า
ได้ด้วยดี
ขนาดว่าพี่เห็นคนส่งมามาสับพี่ก็ตกใจพี่ไม่ได้สนุกนะถึงพี่จะเคยอะไรกับลูกกับลูกสะใภ้พี่ก็ไม่ได้รู้สึกดีนะเอมมี่ พี่ไม่ได้รู้สึก
ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้หมดทุกสิ่งอย่าง
เพราะว่าพี่
ขนาดเอมี่เป็นคนนอกเนี่ยเอมี่ยังมีความรู้สึกมันใช่เหรอ
พี่ พี่ จากที่คนไม่เคยโทรหาลูกนะ โดนไป ไหนแล้วคอยโทรหาลูกลูกก็เฮ็ดท่า
สองปี
ลูกทำท่าร้องไห้ไม่ใช่ทำท่าเป็นภาพสติกเกอร์แม่บิ๊กขอทำใจก่อนได้ไหมเดี๋ยวบิ๊กโทรกลับ ก็ ก็เสียใจนั่นแหละพี่ก็คิดว่าแพ้ก็เสียใจเฮาเฮา ลูก ผู้ชายเป็นลูกเป็นฟังของเฮาก็จริงอยู่แต่เฮากับ ยังเชื่อว่าแพ้วกับบ่ได้แย่เขามาอะไรแบบมีหยังกันก็คือมันอาจจะบ่ได้แบบว่า
ทิชชู่แป๊บนึง
มันเป็นเรื่องของคนสองคน จะไปโทษแพ้วกับบ่ได้
แม่นกเปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าได้โทรหาให้กำลังใจลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและเป็นห่วงทั้งคู่ให้กำลังใจทั้งคู่ค่ะไม่ได้เข้าข้างใครและไม่อยากให้ทุกคนด่าลูกชายและลูกสะใภ้ค่ะและถึงแม้ว่าในอดีตเนี่ยจะเคยมีปัญหากันแต่ยังไงลูกก็คือลูกนั่นเองค่ะ